เวลาผมทำผิดเนี่ยครูก็ตีครับซึ่งก็รู้สึกอ่ะเป็นนิสัยที่ตรงไปตรงมาครับผิดก็คือผิดครับ ชื่อมอสนะครับก็ตอนนี้เป็นเจ้าที่ฝ่ายกฎหมายที่สมาคมคนตะบอดแห่งประเทศไทย,ทยแล้วเป็นทนายความด้วยครับแล้วก็เป็นเจ้าของเพจหลับตาเที่ยวด้วยค,ครับเอ๊บรรยายเพจหลับตาเที่ยวไหนครับครับเพจหลับตาเที่ยวครับเป็นเพจที่เล่าเรื่องราวนะครับระหว่างการเดินทางของคนที่มองเห็นกับมองไม่เห็นนะครับก็คือมีตัวผมแล้วก็น้องอีกคนนะครับเราจะออกไปเที่ยวในแนวที่ว่าเดินป่าเราต้องการสร้างความตระหนักรู้ให้กับสังคมนะว่าคนพิการกับคนไม่พิการเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ใช้ชีวิตได้ไม่ต่างกันนะครับ ไมล e ทีเชอร์คุณครูของฉันวันนี้ครับเราอยู่กันที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพครับเรามารับชมอีกหนึ่งเรื่องราวความประทับใจในความทรงจำสมัยเรียนของคุณมอสครับและคุณครูสถาพรครูผู้สอนวิชาภาษาไทยและดนตรีครับผมเข้ามาเรียนที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพแล้วอาจารย์แกก็เป็นอาจารย์ที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพนี่แหละนะครับก็รู้จักกันครั้งแรกนี่คิดว่าน่าจะเป็นช่วงปนหนึ่ง ผมชื่อสถาพรพันธุครับเป็นครูสอนวิชาภาษาไทยชั้นป .2 ดนตรีชั้นป .4 ป .5 ป .6 ครับก็รู้จักกันตอนนั้นแหละครับเป็นครั้งแรกที่จกักกันอ๋อน้องมอสเป็นลูกศิษย์ของผมต้องนามมาแล้วนะครับคําพูดของเขาก็คืออยากเรียนกฎหมายผมก็เรียนไปทําไมกฎหมายเรียนไปออสจะเอาไปช่วยทางบ้านในการดูแลทางบ้านจนเขาก็ ทำตามคำพูดของเขาคือเรียนจบกฎหมายแล้วว่าตอนนี้ก็เป็นทนายได้ยินว่ากำลังจะเรียนต่อบริญญาโทในด้านกฎหมายต่อไปกิดว่าประจำวันก็ตั้งแต่เช้ามาถึงโรงเรียนก็เตรียมการสอนครับเมื่อประมาณ40ปีที่แล้วครับผมก็ได้มาเข้าศึกษาที่โรงเรียนสอนคอนสวรรค์กรุงเทพเข้ารับมาเป็นนักเรียนประจำครับคืออยู่ที่นี่ ตลอดเทอมก็ได้รับการอบรมจากคณะนักบวชคณะซิสเตอร์เรียเขาเรียกว่าคณะทิดาแม่พระองคุโธรมก็คณะซิสเตอร์ได้อบรมสั่งสอนเด็กประจำนะครับที่และสั่งสอนทุกคนนะครับที่มาเรียนที่นี่ผมคิดเลยว่าโตขึ้นผมอยากที่จะเป็นครู เพื่อที่จะทําให้เด็กของเรามีระเบียบม,มีวินัยมีวินัยในตนเองในภายภาคหน้าเพื่อเขาจะได้โตขึ้นนะครับจะได้ใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างถูกต้องได้อย่างมีความสุขคือไม่ทําให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทําให้ผู้อื่นเดือดร้อนวันนี้จะสอนการใช้สะไอไม้ม้วนสะไอไม้มาลายครับให้เด็กๆชั้นป .2 เพื่อเด็กใช้สลับกันครับระหว่างไม้มาลายกับไม้ม้วน คนคนไือถ้าเราได้มีได้ได้มีโอกาสได้ฟังเสียงของครูเขาเนี่ยจะรู้สึกว่าครูเขาเป็นคนที่เสียงดังนะเราก็คิดว่าครูเขาเป็นคนดุในห้องเสียงดังพอครูถาเข้าไปในห้องทุกคนก็เงียบเพราะเด็กเขาลือกันว่าครูถาดุเ <c oughs> งียบกันหมดเลยหลับหรือยังนั่งดีๆ <c oughs> นั่งอย่าหลับนั่งตรงๆแต่จริงๆแล้วก็พอเราอยู่ไปเรื่อยๆก็ไม่ไม่ใช่ครูเขาไม่ได้ดุ เปียงแค่ว่าเขาเป็นคนที่เสียงดังเฉยชื่ออะไรจ๊ะนั่งตรงตรงวางในหนังสือวางดีๆคุณเดลอ่านหนังสือได้ยังได้แล้วเก่งมากเดี๋ยววันนี้ครูจะสอนเกี่ยวกับการใช้สระไอไม้ม้วนสระไอไม้มาลายเจอยังพีดาฮะเจออย่างอยู่ตรงไหนล้ะเจอแล้วไหนอันนี้อะไร คำที่ประสมสาระไอเดีเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยมาเรียนกันเดี๋ยวครูจะอธิบายก่อนนะว่าคำที่ผสมไม้ม้วนไม้มาลายหลักการใช้อย่างไรเรามีวิชาเหมือนกับเด็กทั่วไปเลยครับทุกอย่างมีครบทั้งทั้งแปดสาระมีครบหมดเลยครับ การที่เด็กจะอ่านได้ต้องใช้อักษรเบลคืออย่างนี้ครับอักษรเบลเด็กจะต้องอ่านอักษรเบลตรงนี้ครับแปลงจากอักษรปกติมาเป็นอักษรเบลครับมาเรามาดูคําที่เรามาดูคําที่ผสมกับสะไอไม้ไม้ไม้ม้วนกับสะไอไม้ไม้มาลายนะจ๊ะสาไอเขียนยังไงสะไอปิดาไม่รู้ค่ะไม่รู้ได้ไงคููว่าไงไม่ทราบ เราใช้แต่ละที่ใช้ไม่เหมือนกันไม่รู้กับผู้ใหญ่เวลาต้องใช้ว่าคําว่าอะไรไม่ทราบคําที่ประสมสระไอไม้มวนอันนี้อะไรนะไม้มวอาสารไอไม้มวนเห็นไหม คุณครูสถาพรเนี่ยนะฮะเป็นครูที่ทํางานกับเรามานานมากนะครับก็ถึงถือว่าเป็นเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพด้วยถึงแม้ว่าคุณครูสถาพรเนี่ยจะเป็นคุณครูที่พิการทางการเห็นซึ่งใกล้จะบอดแล้วครับเนื่องจากว่าเขาโคโลวิชั่นมากๆนะครับตรงนี้เนี่ยอายุการทํางานของเขาตอนนี้ก็คงจะประมาณสักสามสิบกว่าปีก็เป็นที่ที่รักของนักเรียนนะฮะเพราะสอนนักเรียนมารุ่นแล้วรุ่นเล่าที่จบไปเนี่ยครูถาเนี่ย จะเป็นคนสอนมาต้องบอกว่าเกือบทุกคนนะครับตั้งแต่เขาเริ่มเข้าทำงานที่นี่ตั้งแต่ปี18จนถึงปัจจุบันคือไม่เคยไปไหน,นเลยครับอยู่ที่นี่ตลอดเรียนที่นี่ทำงานที่นี่อันนี้ก็คือบ้านผมหลังหนึ่งเหมือนกันอยู่ที่นี่มาไม่เคยเปลี่ยนงานไม่เคยย้ายงานไปไหน <c oughs> อยู่ตรงนี้แหละครับก็คุณครูก็เป็นคนคนตรงไปตรงมานะครับเพราะช่วงหลังเนี่ย ผมกับคุณครูก็ได้เรียนกันหลายวิชามากขึ้นแล้วครูเขาก็เป็นครูที่มาคุมหอพักด,ด้วยแล้วผมอยู่ในหอพักก็คือเวลาผมทําผิดเนี่ยครูก็ตีครับ <j uman> ซึ่งก็รู้สึกอ่ะเป็นนิสัยที่ตรงไปตรงมาครับ <f itt> ผิดก็คือผิดครับเราก็เลยรู้สึกว่าไอ้นิสัยที่ตรงไปตรงมาของครูเนี่ยถ่ายทอดมา <f itt> อย่างเราครับพอโตขึ้นเราเราก็รู้สึกว่าโอเคถ้าอะไรที่มันเรารู้ว่าผิดเนี่ยเราก็ต้องช่างใจดูว่าเราเราจะทําหรือเปล่าคือผมกร็รู้อยู่แล้วว่าถ้าทาสิ่งนี้ผมโดน,นตีแต่ผมก็ยืนยันว่าผมจะทํา เวลาเขาทําผิดแล้วเขาดื้ออะไรมานี่เขามีเหตุผลเขาจะมีข้ออ้างนู่นอ้างนี่นะครับแต่ก็ฟังว่าเออเหตุผลใช้ได้ตั้งใจเรียนตรงนี้เป็นเป็น,เป,นเป็นลดความดื้อของเขาได้เลสำหรับเหตุการณ์ที่ถูกลงโทษแล้วยังจําได้ถึงทุกวันเนี่ยครับจริงๆแล้วเ,เราไม่ได้จําเพราะว่าเรารู้สึกโกรธแต่ว่าเราเราจำเพราะว่าเรารู้สึกมันเป็นเรื่องตลกคือหอพักเนี่ยเขามีกฎก็คือไม่ให้เราเอาอาหารขึ้นไปกิน บนหอพักธรรมดาครับของหอพักเด็กเขาก็มีเล่ห์เหลี่ยม้าวัยรุ่นนะเด็กเขาอยากกินนู่นกินนี่กินอะไรก็บางทีก็แอบเอาขึ้นมาผมก็มองไม่เห็นมากนะครับเราก็อยากกินอ่ะอยากปาร์ตี้นะครับก็ชวนกับเพื่อนห้าหกค,คน,นครับก็โทรสั่งไก่ทอดเจ้าหนึ่งนะครับก็มีเดลิเวอรี่เข้ามาส่งเราก็เอาใส่เป้ขึ้นมานครับเพราะซื้อของกินพว่นี่มันจะมีกลิ่นครับเขาจะถามซื้ออะไรกันมาเขาก็จะ เงียบแล้วก็ย่องย่อง,งหนีไปย่องได้นะครับเขาเขาชำนาญพื้นที่เขาสามารถรู้ทางออกรู้ทางอะไรตามภาษาเด็กนะครับก็ไปกินกันตอนนั้นสามทุ่มนะครับก็กินเสร็จแล้วมีเพื่อนเพื่อนที่นั่งกินอยู่ด้วยกันนี่แหละซึ่งตอนนี้ท่านก็ไปเป็นพระแล้วนะ <c oughs> ก็ไปฟ้องครูถาครูถาว่า้มีการเอาอาหารขึ้นมากินครูเขาก็ส่งสัญญาณตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วเพราะว่าตอนปลูกเนี่ยครูเขาก็มาปลูกอะไรเขาก็บอกไอ้ใครที่เอาอาหารขึ้นมากินเนี่ยเตรียมเดิอ เราก็เอาผ้า,ผาเช็ดตัวครับยัดยัดก้นกหมายนั้นคิดอะไรง่ายๆยัดก้นเนี่ยคนละาผื่นคนเรผื่น, <ๆ S 1> น,นเวลาครัวตีก้นก็ไม่เจ็บก็ช่วยซอบแรงลงไปดิครับกานที่สิบัวสิบสามก็ถัวถัวอะไรเอ่ย <S 2> <S 2> โอถ<อ>ััวฝักยาว ที่พูดมานี่คือไม่มีใครกินผักเลยใช่ไหมใช่หนใครชอบกินผักยกมือไม่จริงไม่จริงไม่จริงตอนเช้าเห็นเขี่ยทิ้งกันหมดเลยใช่ไหมใช่ใช่มาลูกอ่ะเดี๋ยวอันนี้ผักบุ้งผักแรกผักแรกคือผักบุ้งผักบุ้งนี่มันอยู่ในซองเวเราเขาปลูกเขาใช้เม็ดปลูกนะจ๊ะเดี๋ยวครูจะสัมผัสเม็ดอาบแบมือครูจะแจกทีละเม็ดและที่หนึ่งือผักบุ้งผักบุ้ง กระลองจับล ok <ab ida. S 3> <ะ>ูกกระจับมมืออปีดาเดี๋ยเคยจับผักบุ้งเปล่าเคยจับแต่เป็นต้นอ่านี่เม็ดมันนี่อ่ายื่นมือมานี่เม็ดผักบุงเ็เล็กไงหนูก็ูกต่นงดต้นยแหละเอามือล้าไปลกไ้เลยามือไปลหน่ต้องกัวเราไปล้ามือเราไปล้างมือเห็นไหมเด้เลยของมือได้เลย เป็ะนะกิจกรรมอะไรครับกิจกรรมการปลูกผักนะคะเพื่อเสริมสร้างความสามารถของเด็กด้วยเพื่อพัฒนาทักษะต่างๆของเด็กเช่นการเนือมัดใหกลามเือมัดเล็กหาพัฒนาหลายๆอย่างแล้วก็อนาคตอาจจะเป็นอาชีพให้เด็กไปพัฒนาตัวเองไปทาอาชีพในอนาคตได้ด้วยค่ะสําหรับน้องที่ทการเรื่องการของ ทักษะเหล่านี้มัน,ม,นมีความสำคัญอย่างหนึ่งทีตเขาบ้างเป็นการเหมือนคล้ายๆกับการฝึกทักษะความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมนะคะวิชา O M เนี่ยก็จะเป็นการทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมและการเคลื่อนไหวต่างๆนะคะที่สามารถทำให้เด็กไปใช้ในอนาคตได้แต่แล้วนอกจากกิจกรรมลูกนะครับที่นี่เรายังมีกิจกรรมอื่นๆอะไรอีกบ้างครับที่ทน้องๆไ,ได้สัมผัสได้ทำกิจกรรมกีฬาค่ะกิจกรรมกีฬามีโกบอลฟุตบอลว่ายน้ำลีฑาที่เด็กสามารถทำได้แล้วก็กิจกรรม เดียวกับการร้อลูปัตการทำร้อยเป็นร้อรูปสัตว์ก็ได้แล้วก็ดนตรีเด็กก็เล่นได้ค่ะมีการฝึกตอนช่วงเย็นก็คือให้เขาฝึกการใช้กล้ามเนื้อมือตัดผ่านหอใช่ไหมครับใช่ค่ะแล้วก็แล้วก็ให้คุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมและช่วยเลือตัวเองได้ในอนาคตต่อไปค่ะบางทีเด็กดื้อก็ถอดใจเหมือนกันไม่เชื่อฟังก็ก็มีบ้างครับมีท้อแต่ว่าไม่นานครับ เดี๋ยวก็หายอยู่กับเด็กแลยมันทุกไม่นานหรอกครับเดี๋ยวก็มีเสียงหัวเราะเดี๋ยวก็มีให้เล่นสนุกสนานตอนนั้นก็ลืมไปได้แต่ว่าบางวันเราก็มีความสุขเด็กก็ทําให้เราชื่นใจแล้ววันนี้ครับในช่วงทดสอบความรู้คืนครูหรือยังครับเรามาดูกันครับว่าคุณมอสเนี่ยจะสามารถตอกกลอนสระไอไม้ม้วนเหมือนสมัยวันวานที่เคยเรียนกับคุณครูได้หรือไม่ครับไม่ได้เจอกันนานอย่างเราอ่ะ ครับไม่ได้เจอกันนานยังหลายปีแล้วครับประมาณห้าหกปีได้หรลใช่ตั้งแต่เรียนมาก็หายไปเลยครับไปชุกตัวอยู่ครับนึกถึงก็เลยติดต่อนึกถึงทริปต่อไปจะเดินป่าที่ไหนอ่ะคิดว่าจะไปเขาเจ็ดยอดที่แม่ทนลุงครับโอ้โหพูดถึงการเดินป่านะเอาก็คิดถึงนะตอนที่เราเป็นนักเรียนมานั่งอบรมกันอยู่อย่างนี้แหละตอนนี้ก็เรามาจัดฉากนิดนึงก็ นั่งไปก็หลับไปช่วงตอนเรียนช่บไม่ค่อยเรียนหนังสืออะไรช่วงตอนร้อนโดยเฉพาะวิชาภาษาไทยใช่ไหมใช่หลักภาษานี่หลับเลยใช่ไหมใบใบครับจำอะไรได้บ้างที่ที่เคยเรียนม้อยผู้ใหญ่หาผ้าใหมอย่างเจ้าได้ไหมอ๋อพอพอไหวครับพอไหวครับลองดูไหมครับอ๋อลองอ่ะขึ้นตรงไหนก็ต่อเลยนะอ่าครับไม่จำเป็นที่จะต้องเอาแต่ต้นใช่ไหมครับ ผู้ยายหาผ้าใหม่ให้สะพายใช้ของขอไฟใจเอาใส่ห่อมีหลงไหลใครขอดูจะคล้ลงเรือใบดูน้ำใสและว่าปูสิ่งใดอยู่ในตู้มีใช่อยู่ใต้ต่างเตียงบ้าใบถือยายบัวหูตามัวมาใกล้เขียนเล้าท่องอย่าละเลี่ยงยี่สิบม้วนจำยงดีจงจำให้ได้เอาไปใช้ให้ถูกบางคนนะคุยเขียนเด็กหลงไหลนะมาเขียนหอหีบรอริงงองูไม้มาลายหอหีบรอลินนะมันยังสลับ ภาษาไทยถือว่าสําคัญอย่างชีพมากไหมครับปัญหาของคนอาบทก็คือฟังฟังแล้วว่ายังไม่ได้ตัวสะกดเราอาจจะต้องโฟกัสไปที่ตัวสะกดด้วยว่าแต่ละคามันสะกดยังไงการที่วันนี้กลับมาทํากิจกรรมนี้ถือว่าน้องมอสผ่านนะครับคุณครูผ่านเขายังจงที่เขาสมควรที่จะจําได้อยู่ถ้าจําสะไอร่ไม่บนมะไลไม่ได้นี่ก็ก็ไม่รู้แล้ว <c oughs> ต้องจํามาเรียนใหม่ เปรียบเสมือนคุณพ่อคุณแม่คนที่สองการทำงานเนี่ยถ้าทำงานง่ายๆนะคือทำกับลูกอย่างไงทำกับเขาอย่างนั้นแล้วยิ่งลูกๆของเราเนี่ยต้องต้องบอกว่าเป็นเด็กพิเศษเข้มองไม่เห็นเนี่ยเราเราก็ยิ่งต้องเมตตากับเขามากนะครับเนื่องจากการตามบอดของเขาเนี่ยอาจจะทําให้เรื่องของพัฒนาการด้านการเรียนวุธิทางอารมณ์เขาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับเด็กอื่นทั่วๆไปเพราะตรงนี้เนี่ย เราต้องดูแลแล้วก็ให้ความรักความอบอุ่นและเมตตากับเขาเป็นพิเศษ <c oughs> เราคิดว่าถ้าเป็นลูกของเราเราจะทํำยังไงกับเขาแน่นอนเราต้องทําสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขาครับมีอะไรอยากจะฝากพ่อแม่ผู้ปกครองที่มีบุตรหลานที่เป็นผู้พิการทางการมองเห็นทราไมครับครับก็ เลี้ยงเขาเหมือนเด็กปกตินะครับมีลูกตาบอดไม่ต้องอายครับเลี้ยงดูเขาเหมือนดูแลเด็กๆทั่วไปครับเขาอยากทําอะไรก็ให้ทําสิ่งที่เราเห็นว่าไม่อันตรายให้เขาทําไปเลยครับเด็กๆก,ก็เขาอยากเล่นอะไรก็ให้เขาเล่นครับต้องดูแลใกล้ชิดเอาใจใส่เป็นพิเศษรับรองครับว่าลูกของท่านจะไม่คิดถึงผมด้วยว่าเขามองไม่เห็นว่าเขาสามารถทําอะไรก็ได้ถ้าพ่อแม่ให้โอกาสให้เขาทําเชื่อในความสามารถของเขา ก็ตอนเรียนคุณครูสอนสนุกครับแล้วก็อาจจะมีผมเฮลเลบ้างก็มีการลงโทษกันบ้างเป็นความสนุกที่ผมคิดว่านิสัยเด็กผู้ชายก็ประมาณนี้ครับที่ที่เราสามารถจะสัมผัสได้ครับรู้สึกประทับใจครับเราก็พอจบมาก็รู้สึกว่าจริงๆที่ครูเขาดูเรามันก็มีเหตุผลแล้วเราก็ยืนยันว่าในสิ่งที่เราดื้อไปเราก็มีเหตุผลเหมือนกันครับไม่คิดว่าคุณครูเขาจู้จี้นะครับแต่คคิดว่า คุณครูเขาตักเตือนมากกว่าแต่ส่วนตัวผมผมไม่เคยเคืองครูบาอาจารย์นะครับหลังจากสิ่งที่เราได้รับจากอาจารย์มาครับก็คือทั้งความรู้ทั้งประสบการณ์เนะี่ยรู้สึกอยากจะพูดอะไรกับอาจารย์บ้าบไหมครับก็ต้องขออย่างแรกนะครับต้องขอบคุณคุณครูครับที่แบบทําให้เราเราเป็นเราครับเป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้เราเติมเต็มในตัวเราทุกวันนี้ครับตอนนี้มีอะไรที่เป็นห่วงอาจารย์บ้างไหมครับ ก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพครับว่าคุณครูก็เข้าใจว่าคุณครูว่าผมโตขึ้นคุณครูก็ต้องอาอยุมากขึ้นครับเป็นตามธรรมดาของชีวิตครับก็คิดว่าเราอยากให้คุณครูดูแลสุขภาพมากขึ้นครับมันก็จะได้อยู่นานๆครับผมเข้าใจว่าคุณครูเขายังสูบบุหรี่อยู่นะครับก็คิดว่า ครูว่ายูเยอะแล้วนะครับก็อาจจะต้องลดเลิกในสิ่งนี้เพราะว่ามันมันก็อาจจะทาลายพวกสุภาพปอดแต่เรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรแล้วครับก็รู้สึกว่าครูก็ขแข็งแรงดียิ่งมีโอกาสได้กลับมาเจอกันก็รู้สึกครูก็ยังแข็งแรงอยู่ครับอาจารย์มีอะไรอยากจะพูดกับคุณมอสไหมครับอ๋อพูดมาตั้งแต่เด็กแล้วยังไม่พูดอีกไหมเอาครับพมพูด,พดอีกนะพูดมาตั้งแต่เด็กแล้วยังไม่เบื่อนะครับ,รบก็อยากนั่นแหละสิ่งไหนที่เราทําอ่ะครูชอบ คำไหนคำนั้นเขาสามารถทําตามที่เขาพูดได้ทำตามคำพูดของเขาคือเขาอยากเรียนกฎหมายเขาอยากทํานู่นทำนีนำ่สริงสาคัญกนะ็คือผมจะดูว่าเด็กคนนี้สามารถทำได้จริงไหมสรุปว่าที่ผ่านมาที่เขาบอกว่าอยากเป็นนักกฎหมายอยากเรียนธรรมศาสตร์ตั้งแต่ตอนที่อยู่ชั้นประถมนะครับเขาพูดว่าอยากเรียนกฎหมายคือเวลาพิสูจน์คือประทับใจประทับใจครับ ชอบความดื้อของมอสที่เดื้อและมีเหตุผลนะบางคนดือ้อเทียงหูทัน้าดนี้เรเอาตรงนี้ไปใช้กับสังคมภายนอกได้อย่าไปเขาเรียกละดันทุลังทุกเรื่องไม่ได้นะคร<ช>ับต้องปรับใช้ใช้ให้ได้ใช้อยู่กับสังคมภายนอกให้ได้ให้ดีกว่าปัจจุบัน <c oughs> เดี๋ยวอายุจะสอนเราเอง <c oughs> ภูมิใจในตัวเขาครับตอนที่เขาเรียนจบเขาก็มาบอกผมว่าครูผมจบแล้วผมบอกว่าดีมากแล้วจะต่ออีกไหม ขาบอกกัลังจะตอบปิญหาโทรผมบอกเออทำไปจนกว่าเราจะถึงจุดอิ่มตัวอยากเรียนอะไรเรียนไปเลยยังไงก็ขอให้ประสบผลสำเร็จทางด้านการเรียนชีวิตคู่จะมีหรือยังอีกสักพักครับก็ยังขอให้การงานประสบความสำเร็จการเรียนประสบผลสำเร็จอยากจะได้อะไรขอให้ได้ดังใจครับของครับนะให้ได้ดังใจสิ่งที่เราอยากได้ที่ไม่เดือดร้อนต่อคนอื่นที่ไม่เดือดร้อนกับเรา เราจรักษาสิ่งที่เราดีอยู่แล้วรักษาไว้อันที่ที่มันล้นล้นหรือว่าที่มันไม่ค่อยที่จะเข้าหัวก็ลดลดลงหน่อยนะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับรุ่นน้องในรุ่นต่อต่อไปรุ่นน้องด้วยใช่ไหมครับนั่นแหละตรงทนายนีไม่เป็นไรเอาเนติบัณฑิตมาให้ได้ให้เอาไม่ครูดูหน่อยเนติบัณฑิตครับครับครครับ ได้แล้วามาให้ดูด้วยนะข<ช>า,าชื่นชมในสักปีสองปีะะรักพักนานนะพุทธคอย